27 มิถุนา สวัสดีครับ ข้าวหอมนาคาอายุ ดำวันที่ 28 พฤษภา มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ 27 มิถุนา ก็ที่ถึง 1 เดือนแล้วครับ ที่ดำไว้นี่ มันมีน้ำครับ อยู่โน่นครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นครับเนาะ หญ้าไข่เขียดครับ นะ กับภาพรวมถือว่าพอใช้ได้ครับ ก็อันนี้ไถไว้ครับ ไถไว้รอน้ำฝนละ บ่มีน้ำก็บ่ได้ดำครับ อันนี้ก็ไถไว้แล้วก็ฝนตกมาอีกมื้อนั้นก็พอเปียกๆแล้วครับ ก็เลยเอาไม้เหลาไม้แหลมๆ ไม้แหลมๆก็กระทุ้งเข้าไปเป็นรูเป็นรูเป็นรู แล้วก็เอาข้าวยัดลงไปนะครับเนาะ สี่ห้ากีบมันก็สิได้ส่ำนี้ละ อันนี้ข้าวหอมนาคาครับนี่ บ่ดำบ่ได้ครับ กล้าก็สิแก่แล้ว ต้องรีบเร่งแล้ว ดำเล่นไป ผมก็ อันนี้ผมก็ดำได้เยอะแล้วนี่ ก็ขอหกเตี้ยครับนี่ครับ ดำละ ได้เยอะแล้ว ตัวหนาวันที่ 28 พายุหนาที่มา หรือว่าฝนหนาที่ดีกว่านี้ นี่ต้องเริ่มดำแล้ว รอช้าบ่ได้แล้ว ตกกล้าก่อนเพื่อนนี่ก็ต้องรีบทำแล้ว ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังเยอะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามครับ ให้กำลังใจนะครับ